ตัว Final Cut เวอร์ชันใหม่ล่าสุดนะครับ สิบจุดหกจุดสาม นะครับ มันมีฟีเจอร์ตัวหนึ่งเพิ่มขึ้นมานะครับ ก็คือเกี่ยวกับตัว Voice Isolation นะครับ ก็คือมันเป็นจากที่ผมได้ลองเล่นเนี่ย มันเป็นการตัดเสียงรบกวนในวิดีโอนะครับ พวกเสียง ambient เสียงรบกวนต่างๆนะครับ อย่างตอนนี้ที่ผมนั่งอยู่ผมขยับเก้าอี้ มันก็จะมีเสียงแบบอิอะอิอะเข้ามาใช่ไหมครับเอ่อผมผมได้ลองทดสอบแล้วนะครับ ก็คือมันมันไม่เชิงว่ามันเป็นการตัดเสียงรบกวนแบบเงียบกริบเลยนะครับ แต่ว่ามันเป็นการเบาเสียงตัวเรา แล้วก็เบาเสียงตัวพูดเสียงพูดของเราอะนะครับ แล้วก็เบาเสียงของเสียงรบกวนด้วยนะครับ บางจังหวะเราอาจจะแบบไปถ่ายวิดีโอนอกสถานที่หรือแบบไปถ่ายแล้วเจอเพลงเข้ามาแล้วโดนเรื่องลิขสิทธิ์อะไรอย่างเงี้ยนะ เราก็สามารถเบาได้นะครับ อย่างอย่างอย่างเช่น เดี๋ยวผมจะลองลองให้ดูให้เห็นแบบเห็นภาพชัดเจนเลยนะครับ ก็คือผมเปิดเพลงใน YouTube นะครับ แล้วผมก็ให้เปิดเข้า HomePod นะครับอ่ะตอนนี้ผมเปิดเพลงโดยเปิด HomePod นะครับ แล้วก็เปิดให้มันเปิดเสียงปกติ ผมก็พูดในระดับเสียงดังเหมือนเดิมปกติของมันนะครับ ในระหว่างนี้เนี่ยผมจะเปิด Voice Isolation นะครับนะครับ เราก็พูดกันตามปกติเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เสียงคือคือคือในความรู้สึกผมอ่ะมันเหมือนเสียงเพลงมันเบาเบาไปเห็นได้ชัดเลยนะครับ ถ้าเป็นเสียงรบกวนอย่างอื่นมันก็เบาลงไปเหมือนกันนะครับ แต่ว่าตัวเสียงพูดของเราเองมันก็เบาลงนะครับ แต่เราสามารถเร่งเสียงพูดของเราได้ขึ้นมาตามได้นะครับ โดยส่วนตัวผมเองนะครับ ผมผมใช้ไมโครโฟนที่เป็นไมค์ไมค์ไมค์ดิจิตอลของ Sony อ่ะมันก็มีการตัดเสียงรบกวนอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าบางทีด้วยความที่ว่าผมถ่ายวิดีโอในร้านในห้างเงี้ยมันก็จะมีเสียงรบกวนอยู่บางอย่างที่แบบมีคนเข็นรถเข็นหรือแบบอะไรอย่างเงี้ยที่มันจะแทรกเข้ามาซึ่งซึ่งมันเป็นเสียงรบกวนที่เสียงดังพอสมควรนะครับ ผมว่ามันตัวนี้มันก็เจ๋งดีนะครับ ลองไปใช้กันดูนะครับ คลิปนี้ลาแล้วครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ